สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราอยู่ในเกม The Coma Part พิเศษนะคะ เราจะมาอ่านเอกสารทั้งหมดในเกมนี้กันมาค่ะ เริ่มกันเลย เอ่อโรงเรียนยามค่ำคืน ฉันได้พบกับประสบการณ์ที่แปลกประหลาดมาก ฉันมีความจำเป็นที่ต้องอยู่โรงเรียนจนถึงดึกดื่น เพราะมีการบ้านที่ต้องส่งพรุ่งนี้ ฉันอ่อนล้าจนเผลอหลับไป แล้วเมื่อฉันตื่นขึ้นมา ฉันก็พบว่าบางอย่างมันผิดปกติอย่างรุนแรง เอ่อ เด็กสาวปริศนา ฉันวิ่งไปพบเข้ากับเด็กสาวปริศนาคนหนึ่ง ฉันไม่เคยเห็นเธอมาก่อน แต่เธอต้องเป็นสาวที่ร้อนแรงที่สุดในเซฮวาแน่นอน แถมยังไม่ใช่คนเย่อหยิ่งเหมือนกับสาวสวยคนอื่นๆด้วย ตอนที่พวกเราสบตากัน ฉันก็รู้สึกได้เลยว่านั่นคือรักแรกพบของฉัน ความปลอดภัยที่น่าอึดอัด เธอจับมือฉันและพูดว่าเธอยังมีชีวิตอยู่ ฉันไม่เคยพบกับประสบการณ์แบบนี้มาก่อนเลยในชีวิต เธอนำฉันออกไปจากห้องเรียน ตรงไปยังทาง และตรงไปในโถงทางเดินที่มืดมิด ฉันรู้สึกว่าทุกอย่างคงไม่เป็นไร เพราะมีเธออยู่ข้างฉันนี่นา โรงเรียนแห่งความบ้าคลั่ง โรงเรียนที่เธอแนะนำให้ฉันดู ดูไม่เหมือนจริงเลย นี่ไม่ใช่เซวาที่ฉันรู้จัก ทางเดินมืดมิดและน่าขนลุก บรรยากาศที่มืดมนปกคลุมไปทั่วโรงเรียน ฉันรู้สึกว่าพวกเราต้องติดอยู่ด้วยกันที่นี่ พวกเราคงไม่เป็นไร ฉันยังคงสับสนอยู่นิดหน่อย แต่ฉันเชื่อใจเธอ เวทมนต์ ฉันแทบไม่เชื่อสายตา ในสิ่งที่ฉันเห็น เธอโทรจิตได้ เหมือนกับจอมเวทที่หลุดมาจากในเกม ถ้าหนังสือดินสอยางลบ พวกมันลอยไปมาเป็นวงกลมเหนือหัวของเธอ ถ้าที่ผ่านมาฉันยังไม่สนใจเธอแล้วก็ ตอนนี้ฉันสนใจเธอเต็มที่แล้วล่ะ การต่อรองแลกเปลี่ยนครั้งที่หนึ่ง ฉันบอกเธอว่า ฉันรู้วิธีการใช้เวทมนต์เหมือนกัน ว้าว โอ้ จะมีใครที่ไหนที่ไม่อยากได้พลังแบบนี้ล่ะ ฉันจะได้จัดการเตะก้นเจ้าพวกอันธพาลที่คิดจะแกล้งฉัน หรือบางทีอาจจะใช้เพื่อให้ตัวเองมีชื่อเสียงและโชคลาภ ด้วยการใช้เพลิงบอลของฉัน เธอบอกว่าเธอต้องการสิ่งหนึ่งเป็นการแลกเปลี่ยน คุยรีคอร์เดอร์เก่า ฉันค้นพบขุยในห้องเก็บของชั้นใต้ดินของตึกหลัก หมาบ้าส่งแทจุนมาทำความสะอาดที่นี่เมื่อไม่กี่วันก่อน แทจุนบอกว่ามันเป็นของเก่าที่ไร้ค่า แต่ฉันคิดว่ามันเป็นวัตถุโบราณที่น่าสะสมนะ วันนี้ฉันอาจจะลาออกเป็นอินเดียนาโจนแห่งเกาหลี ออกจากฝัน เธอยื่นมือมาหาฉัน เหมือนเธอต้องการที่จะให้ฉันเอาอะไรบางอย่างไปให้เธอ และจู่ๆ ฉันก็ถูกดึงตัวกลับมาและตื่นขึ้น ฉันนอนหลับที่โรงเรียนจนถึงเช้าเลย มันเป็นฝันที่แปลกมากเลย แต่ฉันก็อยากสัมผัสประสบการณ์นี้อีกครั้ง เพียงเพื่อที่จะได้เธออีกสักครั้งหนึ่ง บันทึกนำทาง สิ่งที่เกิดขึ้นในความฝันมาชัดเจนมาก ฉันยังตัดสินใจจะไปตรวจเช็คห้องเก็บของเก่าๆนั่นอีกครั้ง ฉันพบกระดาษขาดขาดที่สามารถยืนยันเรื่องเวทมนต์ เด็กสาว และโรงเรียนแปลกๆ ว่าได้ว่าเป็นเรื่องจริงทั้งหมด แสดงว่าที่ผ่านมาไม่ใช่ฝันสินะ ฉันได้ค้นพบอีกดินแดนหนึ่งแล้ว เป่าบรรเลง ใช่เลย ขุนขลุ่ยโทรมๆนั่นเป็นกุญแจเข้าสู่มิติหนึ่ง มันเป็นเครื่องรางเก่าๆที่มีความเกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์แสนเศร้าของโรงเรียนแห่งนี้ พลังอำนาจนำมันนำพาฉันเข้าสู่ดินแดนแห่งเงา ผู้ใดก็ตามที่เริ่มบรรเลงเพลงพิเศษ ด้วยเจ้าสิ่งนี้จะสามารถควบคุม ทุกสิ่งในดินแดนแห่งนี้ได้น่าสนใจ การต่อรองแลกเปลี่ยนครั้งที่สอง ฉันพบกับหญิงสาวปริศนาอีกครั้ง แต่เธอแปลกไปเล็กน้อย เธอยิ้มแปลกๆ ตอนที่เธอถามว่าเธอหายไปไหนมาเหรอ ฉันถามเธอว่าเมื่อไหร่เธอจะสอนเวทมนต์ให้ฉันอีก แต่เธอแค่ยื่นมือมาหาฉัน เธอจ้องมองมันด้วยสายตาว้าวอนไปที่ขลุ่ยเรคคอร์เดอร์เก่าเก่าที่ฉันมีอยู่ และฉันก็เริ่มเข้าใจแล้วว่ามันคือสิ่งสำคัญมากๆสำหรับเธอ ฉันสังหรณ์ใจยังไงก็ไม่รู้ว่าถ้าเกิดเธอได้มันไปแล้วก็เธอต้องฆ่าฉันแน่ๆ การบรรเลงเพลง ตอนที่ฉันหยิบขลุ่ยอันเก่าออกมาจากเสื้อแจ็คเก็ตของฉัน เธอดู เธอดูตกใจกลัวมาก ฉันรู้วิธีเป่าแล้วก็ทำได้ไม่เลว เมื่อฉันเริ่มเป่า เธอก็เริ่มกรีดร้องออกมา ด้วยเสียงที่ผิดธรรมชาติเกินกว่าจะเป็นเสียงของมนุษย์ และพยายามคว้าตัวฉัน เธอเหมือนจะถูกพันธนาการด้วยโซ่ที่มองไม่เห็น เธอดูน่ากลัวมากๆ แต่ฉันต้องการทำให้ แต่ฉัน แต่ฉันต้องการแค่ให้เธอใจเย็นใจเย็นลงก่อน เพื่อตัวของเธอเอง สันติสุขพังทลาย เธอแข็งแกร่งมาก โชคดีที่รอดจากการโจมตี ครั้งสุดท้ายของเธอมาได้ เธอใช้พลังทั้งหมดที่เธอมีเพื่อที่จะฆ่าฉัน แต่ฉันยังไม่ แต่ฉันยังออกจากโลกนี้ไปไม่ได้หรอก ก่อนอื่น ฉันจะต้องกลับมาที่นี่แน่นอน ไม่ว่ายังไงก็ตาม ฉันต้องยอมรับว่า ฉันไม่ต้องการจะเสียเธอไป เธอคือปีศาจแสนสวยของฉัน และเพราะเธอตื่นขึ้นมาแล้ว ฉันต้องหาเครื่องสังเวยให้กับเธอ เพื่อตัวของเธอเอง สัตว์เลี้ยงเป็นของฉันแล้ว ฉันควบคุมเธอได้แล้ว จิตใจของเธอแทบจะแตกสลาย รวมถึงแขนของฉันด้วย โชคดีที่ฉันรู้วิธีเป่าขลุ่ยนี้ เธอล่องลอยไปมาจากความโกลาหลก่อนหน้านี้ ฉันสั่งให้เธอยกมือขึ้น แล้วเธอก็ทำตาม ฉันขอให้เธอตั้งท่าน่ารักน่ารัก แล้วเธอก็ทำตามจริงๆ ฉันได้ค้นพบพลังที่เจ๋งมาก และฉันจะกลับไปโลกแห่งความจริงทำไม ในเมื่อฉันเป็นคุม ในเมื่อฉันเป็นผู้คุมกฎแห่งโลกนี้ โกงการบ้าน โลกใบนี้ทำให้ฉันนึกถึงเกมที่เคยเล่น ทำให้ฉัน ตอนนี้ฉันทำลายกระจกในโลกนี้ และมันก็เกิดในโลกแห่งความในการตื่นด้วย ฉันแอบสับเปลี่ยนการบ้านของฉันกับพวกเด็กเรียน แล้วมันก็สลับกันจริงๆ เจ๋งเป้ง มันเหมือนกับว่าฉันแฮกโลกแห่งความจริงได้ โรงเรียนตอนนี้น่าสนใจมากขึ้น และตอนนี้ฉันกำลังวางแผนทำการใหญ่บางอย่างอยู่ ปีศาจที่หลับไหล การควบคุมเดอะเชดเป็นอะไรที่ลำบากมากๆ ฉันใช้งานเธอต่างๆนานา และฉันสัมผัสได้ว่าเธอมีพลังแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ ตราบใดก็ตามที่เธอตื่นมา ตื่นขึ้นมา โรงเรียนจะเสียสมดุล ฉันจำเป็น ฉันจึงจำ ฉันต้องจำให้ได้ว่าสถานที่ที่ปลอดภัย ที่ฉันจะเป่าขลุ่ยของฉัน เป็นวิธีเดียวที่จะกำจัดการเคลื่อนไหวของเธอได้ วิธีควบคุมเธอ ความสมดุลเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ถ้าขาดมันไปฉันจะควบคุมเธอไม่ได้ แต่ฉันไม่มีทางเลือกแล้ว ฉันได้ระบุตำแหน่งทำพิธีกรรมด้วยสีแดง แค่เป่าขลุ่ยณจุดใดจุดหนึ่งในสถานที่ทำพิธีกรรม ฉันจะทำให้เธอใจเย็นลงได้ และยังมีบางจุดที่ฉันต้องหลีกเลี่ยง กลิ่นของห้องนั้นที่ทำให้ฉันปวดหัว เงาที่มีชีวิต เพื่อเราต่าง เราทุกคนต่างมีเงาเป็นของตัวเอง โลกตัวตนแห่ง ตัวตนในโลกแห่งวิญญาณเปรียบเสมือนเงาของพวกเราเอง และสามารถที่จะดึงเงาของคนจากอีกโลกหนึ่ง เพื่อควบคุมใน สถานะหุ่นเชิดในโลกของโคม่า ฉันได้เรียนรู้ว่าเฉดกลุ่มนี้ถูกเรียกว่าเจ้าแห่งหุ่นเชิด บางครั้งการดึงเงาของผู้คนก็จะส่งผลถึงโลกแห่งการตื่นของคนผู้นั้นเช่นกัน ไม่ได้มีเพียงหนึ่ง ฉันแปลกใจมาก ที่ฉันได้รู้ว่ามี มีเครื่องรางอีก มีเครื่องรางชิ้นอื่นนอกจากขลุ่ยของฉันอยู่ในทุกๆโรงเรียนเก่าๆทั่วโลก ขลุ่ยของฉันเป็นเครื่องรางที่แข็งแกร่งที่สุดในโรงเรียนเซฮวา รู้สึกดีชะมัดเลย บางทีฉันควรจะไปดูโรงเรียนอื่นๆในตอนกลางคืนบ้าง เผื่อจะได้เจออะไรที่น่าสนใจ ความลับที่ถูกปกปิดไว้ เดอะเชดแปลกไป เธอทำทุกอย่างที่ฉันขอ หมายถึงเกือบทุกอย่างนะ มีครั้งหนึ่งที่ฉันไม่เข้าใจ เธอขอให้ ฉันขอให้เธอนำตัวมินอามาหาฉัน แต่เธอกลับเอาหุ่นเชิดไร้ไร้เสียงที่มีลักษณะเหมือนเธอมาแทน เธอไม่บอกวิธี เธอไม่เคยบอกวิธีทำหุ่นเชิดมาก่อน ฉันคงไม่มีวันได้รู้ อย่างไรก็ตาม ฉันก็ดีใจที่เจอมินอานะ ถึงแม้จะคุยกับเธอไม่ได้ก็ตาม ไม่เห็นจะเป็นไรนี่นา ไดอารี่ของยามรักษาการ ตึกเรียนเก่ามาก จึงต้องทำการบำรุงรักษาและซ่อมแซมซึ่งมีค่าใช้จ่ายไม่ใช่น้อยๆเลย แต่มันก็ดูไม่เลวนะ พื้นที่ภายนอกที่ปรับปรุงใหม่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ฉันยังแอบคิดอยู่เลยว่าถ้ารื้อทิ้งทั้งหมดแล้วสร้างใหม่น่าจะดีกว่านี้ ฉันไม่ค่อยเข้าใจความคิดของผู้ก่อตั้งโรงเรียนเซวาเลย ว่าทำไมต้องซ่อมแซมตึกเก่าซ้ำซอกแบบนี้ด้วย โรงอาหาร ยินดีต้อนรับสู่โรงอาหารของโรงเรียนเซวา พวกเราจะลดราคาเครื่องดื่มและขนมให้ครึ่งราคาสำหรับนักเรียนเซวาทุกคนที่ต้องเรียนอย่างหนัก กำไรทั้งหมดจะนำไปพัฒนาบริการของโรงอาหารต่อไปนี้ เวลาเปิด สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบสามทุ่ม ห้องเรียนที่แบ่งฐานันดร โรงเรียนมัธยมปลายเซวาไม่เหมือนกับโรงเรียนทั่วๆไป เพราะมีการแบ่งห้องเรียนกันตามเกรด ผู้ดูแลคาดหวังว่ามันจะทำให้เกิดการกระตือรือร้นในการเรียนมากขึ้น และพยายามผลักดันตัวเองให้ได้เกรดที่ดีขึ้น ซึ่งผลลัพธ์ออกมาน่าพอใจเลยทีเดียว ยังไงก็ตาม มีผู้ปกครองและนักเรียนบางส่วนร้องเรียนเรื่องนี้มาเช่นกัน ฉันเหนือกว่า ประธานกรรมการมอดไม่มีความสามารถในการจัดการหรือการศึกษาเลย พวกเขาก็แค่พวกขยะที่เกิดในครอบครัวคนรวยเท่านั้นแหละ ฉันรับความโง่เขลาของเขาไม่ได้อีกต่อไปแล้ว แต่ว่าฉันต้องแสดงให้เขาเห็นเป็นตัวอย่างเอง ว่านี่คือโรงเรียนของฉัน และเราควรจะได้เรียนรู้ว่าโรงเรียนเกาหลีแห่งนี้ได้รับการบริหารจัดการจากผู้หญิงที่จากผู้หญิงเกาหลีที่ฉลาดเข้มแข็งและมีเสน่ห์แค่ไหน โรงเรียนมัธยมปลายเซวา โรงเรียนมัธยมปลายโรงเรียนเซวายินดีต้อนรับ พวกเรารับประกันได้เลยว่านักเรียนของพวกท่านจะสามารถสอบเข้ามหาวิทยาลัยที่ดีได้ และรับประกันได้เลยว่าอนาคตของลูกๆหลานๆของท่านจะต้องสดใสแน่นอน โรงเรียนของพวกเราชนะรางวัลมาแล้วมากมาย มีความชำนาญด้านศิลปะ อาจารย์ล้วนแต่เป็นผู้ที่มีพรสวรรค์ทั้งสิ้น และมีประสบและประสบความสำเร็จมาหลายต่อหลายรุ่น ไม่มีอันธพาล ไม่มีการสอบตก หรือการสอบตก หรือแม้แต่ความรู้สึกกดดันในการเรียน มาเรียนโรงเรียนมาเรียนที่โรงเรียนเซวาสิ เพื่ออนาคตที่ดีกว่า อาจารย์ใหญ่มา หลายๆคนไม่รู้จักชื่อจริงของเขา อาจารย์ใหญ่ที่รู้จักกันในนามว่าหมาบ้า เพราะความบ้าของเขา เมื่อเขาเห็นร่องรอยของการสูบบุหรี่ ดื่ม ดื่มสิ่งมึนเมาหรือแกล้งกัน เขาจะเริ่มออกอาละวาด บางทีความกลัวก็เป็นเรื่องที่ดีนะ แต่เขาเป็นแค่นั้นจริงๆ เขาเป็นพวกหัวโบราณ ไม่เปิดรับความคิดใดๆของนักเรียน เขาคงทำตัวน่าเกรงขาม หรือ หรือจริงๆแล้ว ก็แค่ทำเหมือนนายจ่าที่ควบคุมพวกทหารเกณฑ์เท่านั้น สรุปคือเขาเพี้ยนจริงๆอะนะ โรงพยาบาล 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 ประจำห้องพยาบาลชื่อว่านา ทั้งสาวทั้งเซ็กซี่ ฉันได้ยินมาว่าเธออายุ ยี่สิบห้า ปีเท่านั้น เป็นงานที่ทำ และเป็นที่ และเป็นที่ทำ และเป็นที่ทำงานที่โรงเรียนครั้งแรกของเธอด้วย บอกว่าตั้งแต่ที่เธอมาทำงานที่นี่ ยอดนักเรียนที่ป่วยพุ่งพรวดเลยทีเดียว บ้าจริง ฉันรู้สึกหน้ามืดตาลายคล้ายจะเป็นลมแฮะ ห้องสอนเสริมก็ต้องขอบคุณ ทุกคนที่เข้ามาเรียนคาบเย็นด้วย หวังว่าความตั้งใจของคุณของทุกคนจะส่งผลให้เกรดออกมาดีนะ ฉันรู้ว่ามีบางคนแอบโดดเรียนไปเล่นอยู่ในตัวเมือง คงไม่ต้องบอกนะว่าฉันรับไม่ได้กับเรื่องแบบนี้ และถ้าฉันพบตัวเธอแล้วก็ <laughs> ฮือขอให้โชคดีนะ จะได้มีการเรียนกันสองต่อสองแน่นอน ลองไหมล่ะ ห้องแนะแนว ผู้ปกครองหลายคนมโนไปเองว่าห้องแนะแนว เป็นห้องที่เอาไว้สำหรับคอยช่วยแนะแนว แนะนำดูแลนักเรียน ก็บอกพวกเขาไม่ได้หรอกนะว่าชื่อมันก็บอกมาอย่างนั้น แถมยังมีค่าแนะแนวจำนวนมากจนคิดไปกันเองว่าเป็นเรื่องที่ดี แต่มีไม่กี่คนหรอกที่รู้ว่าอาจารย์อาวุโสที่ชื่อมาเป็นคนดูแลห้องนั้น เขามักจะล็อกห้องนั้นไว้เสมอ แม้แต่กลิ่นเท้าเหม็นๆของเขาก็ยังออกมาไม่ได้เลย สิ่งที่จะทำให้ออกมาจากห้องนั้นได้ ก็มีเพียงแต่นักเรียนที่ทำผิดกฎที่จะสุกที่จะถูกส่งตัวไปลงโทษเท่านั้น ห้องคอมพิวเตอร์ คุณคงแปลกใจแน่ๆ ถ้ารู้ว่านักเรียนจำนวนมาก รู้จักวิธีแฮ็กได้ด้วยตัวเอง พวกเขาเริ่มจากการศึกษาวิธีลงเกมเถื่อน ทางโรงเรียนเลยต้องให้ฉันสอนเด็กนักเรียนเหล่านั้นให้ทำอะไรที่เป็นประโยชน์มากกว่านี้ ฉันไม่รู้ว่าใครมีพฤติกรรม ฉันไม่รู้ว่าใครมีความคิดที่บรรเจิดขนาดนี้ ฉันจะไปสอนพวกเด็กติดเกมออนไลน์พวกนี้ได้ยังไงกัน อย่างน้อยสักคาบหนึ่งในทุกสัปดาห์ ฉันต้องมานั่งตื่นตาตื่นใจ หาวิธีลบอะไรแปลกๆที่พวกนักเรียนมาลงไว้ คำสั่งลับสุดยอด จากที่อ่าน หลังจากที่นายอ่านข้อความนี้แล้ว ให้ทำลายกระดาษแผ่นนี้ทันที เมื่อฉันเมื่อฉันให้สัญญาณ ให้ตัดระบบกล้องวงจรปิดทั้งหมดที่ชั้นหนึ่งแล้วเคลียร์พื้นที่ให้ด้วย ฉันไม่สนว่าจะต้องทำวิธีไหน ฉันมีเรื่อง ต้องจัดการกับพยาบาล อย่าคิดอะไรพิเรนพิเรนนะ จำไม่ได้ว่าใครเป็นคนให้เงินกับนายและครอบครัวของนาย เงื่อนไขที่แปลกประหลาด เฮ้ที่รัก วันนี้เป็นไงบ้างเหรอจ๊ะ ฉันหวังว่าจะได้เจอเธอคืนนี้นะ พวกเราไปพบกันที่ห้องทำงานของเธอได้ไหม อย่าลืมจัดการให้แน่ใจว่าจะไม่มีนักเรียนคนไหนเหลืออยู่เวลาห้าโมงเย็นนะ เย็นนี้คงเป็นเวลาที่ดีที่พวกเราจะได้คุยกัน ความอุทิศตนของเธอที่มอบให้กับโรงเรียนแห่งนี้ เพื่อชดใช้หนี้ที่เธอติดอยู่กับพวกนักเรียนด้วยว่าไหม คำสารภาพผิดของนางพยาบาล ฉันมีเรื่องที่ต้องสารภาพ ฉันได้รับเงินจำนวนมากจากเขา ฉันมีปัญหาเรื่องการเงินหนักมาก ถึงขนาดต้องยืมเงินนักเรียนเพื่อนำไปใช้หนี้ และจะขอเงินคนในครอบครัวมาได้เด็ดขาด ก็เลยไม่มีทางเลือกนอกจากยอมรับข้อเสนอของเขา แต่ฉันทำไม่ไหวอีกต่อไปแล้ว สุดท้าย ฉันก็ไม่ต่างอะไรจากเขาเลย ฉันต้องแก้ไขเรื่องนี้ให้ถูกต้อง ฝันร้าย ฉันพบเจอกับฝันที่ประหลาดที่สุด เท่าที่เคยเจอมาในชีวิต ฉันวิ่งวิ่งไปตามทางเดินของโรงเรียน ถูกไล่ตามด้วยคุกกี้และชีสขนาดใหญ่ ราวกับกำลังหิวโหยอย่างถึงที่สุด ฉันจำเป็นต้องแสดงออกอย่างชัดเจนเสมอว่า แม้แต่ตอนตื่นขึ้นมา และมันจะ และมันไม่เคยเหมือนฝันอื่นที่ฉันเคยพบเจอ เหมือนว่าร่างกายของฉันกำลังเตือนว่าฉันพยายามไดเอทมากเกินไป มยองกิว จุ๊บมินอา เฮ้มินอา จำเขาได้หรือเปล่า เขามยองกิวเองนะ เป็นดาวโดดเด่นประจำห้องหนึ่งบีเลยล่ะ เธอคงจะรู้ตัวบ้างแล้วใช่เปล่า ห้องเราอยู่ติดกันเนี่ยนะ เรื่องนั้นช่างเถอะ ฉันคิดว่าเธอเป็นคนที่มุ้งมิ้งมากเลย ตั้งแต่สมัยม.ต้นแล้ว ถ้าเธอสนใจอยากจะไปเที่ยวก็บอกกันได้นะ ฉันเป็นคนดีนะ อย่าไปเชื่อพวกข่าวลือ คนที่ซุบซิบกัน โดยเฉพาะเพื่อนซีที่ชื่อว่าดาอุนบอกแหละ มินอาตอบกลับ นายคือไอ้ปัญญาอ่อนที่รบกวนเพื่อนของฉันเหรอ ดาอุนบอกกับฉันทุกอย่างเลย อะไรทำให้นายคิดว่าฉันจะไปเดทกับนาย กับคนโง่ไร้สติอย่างนายกันล่ะ ไม่มีวัน ความรักที่บิดเบี้ยวหนึ่ง ฉันก็เหมือนผู้ชายคนอื่นในโรงเรียนเซวา หลงรักมินอาข้างเดียว เธอนิสัยดีกับฉันมากเลย ฉันรู้ว่าฉันไม่ใช่คนหล่อหรือฉลาด หรือตลกอะไร แล้วเธอจะมาสนใจไอ้อ้วนแว่นนี่ทำไม ในเมื่อผู้ชายทุกคนก็ชอบเธอกันทั้งนั้น ฉันรู้ว่าเจ้ามยองกิวนั่นตามรังควานเธอ และเธอไม่โอเคกับเรื่องนี้ ฉันไม่ต้องกลัวเขาแล้ว เพราะตอนนี้ฉันได้รับพลังใหม่ ฉันจะทำให้เขาหยุดแกล้งเธอ และถ้าฉันทำได้ เธออาจจะมาชอบฉันก็ได้ ความรักที่บิดเบี้ยวสอง ตั้งแต่ที่ฉันค้นพบสถานที่แห่งนี้ ฉันก็กลายเป็นเจ้าศาสตร์มืดเต็มตัว ฉันเอาแต่คิดหาวิธีพาตัวมินอามาที่นี่ ถ้าเธออยู่ข้างๆฉันก็คงดี ฉันควรจะสั่งให้เดอะเชดเอาตัวเธอมาให้ฉัน ฉันหมายความว่าฉันไม่ได้ทำร้ายเธอนะ ฉันแค่ต้องการให้เธอมาอยู่ข้างฉัน ในดินแดนของฉัน ความรักที่บิดเบี้ยวสาม บางทีเดอะเชดก็ทำพลาดได้เหมือนกัน ถึงแม้ว่าเธอจะพยายามสร้างหุ่นเชิดแทนตัวก็ตาม ฉันต้องการมินอาตัวจริง แต่เธอทำให้ไม่ได้เลย เธอเลยเอาเงาของมินอามาให้ฉันไม่สำเร็จ เงาของปลอมที่เธอนำมาให้ฉันมันน่ารังเกียจมาก ฉันรู้สึกผิดเหมือนกันนะ ที่ฉันทำแบบนั้น ถึงฉันจะรู้ว่าไม่ใช่มินอาตัวจริงก็เถอะ ฉันก็เหมือนกับทำลายชีวิตเธอยังไงก็ไม่รู้ โดยเฉพาะ เฉพาะที่ เฉพาะฉันสั่ง ให้เดอะเชดทำลายเงามินอาตัวปลอมนั่น เพื่อฉันจะได้ไม่ต้องเห็นมันอีก รายงานการแนะแนว จองแทอุน นักเรียนมัธยมสี่ห้องหนึ่งบี ต้องการจะเป็นนักรายงานข่าวที่มีชื่อเสียง โดนแกล้งอย่างหนักจากเพื่อนร่วมห้องที่ชื่อว่า คังมยองกิว เหมือนจะมีเรื่องราวเรื่องบึกเรื่องหลัง มากกว่าที่เขาพูดมา ดูกังวลแล้วก็เอาตามตรงเลยเหมือนจิตหลุดไปแล้ว การเตือน ชื่อของเขาชื่อแทจูนอยู่ห้องหนึ่งบี ไม่ใช่เด็กโดดเด่นอะไร ออกจะเป็นเด็กเรียนหน่อยๆ เขามีนิสัยชอบอยู่คนเดียวมาตั้งแต่มัธยมต้น และเป็นคนที่ชอบแบ่งปันกับนักเรียนคนอื่น ที่นั่งของเขาอยู่ด้านหลังมยองกิว ทำให้ถูก เอ่อ ที่นั่งของเขาอยู่ด้านหน้าของมยองกิว ทำให้ถูกแกล้งได้ตลอดเวลา ทำไมฉันถึงได้รับรายงานเรื่องพฤติกรรมของมยองกิวบ่อยๆกันนะ เขาเคยเป็นเด็กดีนะ แต่ฉันคิดว่าเขาคงอยู่ใกล้ แต่ฉันคิดว่าเขาคงอยู่กับกลุ่มที่นิสัยไม่ดีเท่าไหร่นะสิ ฉันต้องคุยกับเขาสักหน่อยแล้ว การจัดการวงดนตรี เราจะปล่อยให้เสียงของวงดนตรีบ้าๆของอาจารย์โนรบกวนนักเรียนของพวกเราได้ยังไงกัน เสียงที่เหมือนกับการจัดงานเทศกาล ทำลายโซนประสาทของเด็กนักเรียนบางคนที่มีเรียนเสริมในตอนเย็น ทำให้พวกเขาเรียนต่อไม่ได้ ถ้ากรรมการไม่คิดจะลงมือทำอะไรเลยแล้วก็ฉันคงต้องจัดการเองแล้วล่ะ คำสั่งของผู้บริหาร อาจารย์โน ความสามารถทางด้านดนตรีของนายน่ายกย่องมาก แต่ยังไงก็ตาม วิชาดนตรีของคุณมันขัดขวางการได้มหาลัยที่ดีของเด็กๆนะ ดนตรีเป็นวิชาที่สำคัญก็ใช่ แต่ว่านี่คือคำสั่งจากประธานกรรมการ พวกเราจะตัดงบสำหรับกิจกรรมเกี่ยวกับวงดนตรีของคุณ ประธานกรรมการมอสต้องการให้คุณยกเลิกการฝึกซ้อมหลังเลิกเรียน หวังว่าคุณจะเข้าใจนะ มยองกิว ด้วยพลังใหม่นี้ ฉันต้องจัดการมอบสันติสุขให้กับโรงเรียนนี้ ไม่ว่าจะเป็นการหยุดมยองกิว จากการชกต่อย จากการต่อยหน้าฉันก็ตาม หรือที่เขาตะโกนใส่หน้าฉันว่าอย่ามาทำโกกางแถวนี้ เจ้าบ้านนั่นพูดกับฉันไม่ได้อีกแล้ว ไม่ว่าจะต้องเสียอะไรก็ตาม สาวน้อยของฉันจะลากตัวไอ้หมอนี่มาคุกเข่า แล้วทุบเจ้าคนไร้ค่านั่นจนไม่เหลือชิ้นดี ศิลปะคือสิ่งสำคัญ คุณโนเป็นเพื่อนที่ดีมากๆคนหนึ่งของฉัน เธอบอกว่า เธอบอกฉันทุกอย่างเกี่ยวกับเรื่องจดหมายที่ผู้อำนวยการส่งมาให้เธอ เธอตกใจมาก ตอนที่พวกคนงานถามเธอเรื่องรหัสผ่านเข้าตึกเหนือ เพื่อที่จะเอาดนตรีของเธอไปไว้ที่ห้องใต้ดินตึกหลัก คุณโนบอกว่าเธอรู้ความลับบางอย่างของท่านประธานกรรมการมอส ของประธานกรรมการมอส และเธอจะเปิดเผยเรื่องนี้ ไปก็ได้ ถ้าคุณคิดจะทำเรื่องนี้จริงๆ โอ้ คุณพระช่วย หวังว่าเธอจะไม่ทำอะไรบ้าๆนะ ย้ายออก ขอบคุณที่เต็มที่กับการสอนตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา เอาตามตรงเลย ฉันรู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ที่คุณเอาเครื่องดนตรีของฉันไปฝังไว้ที่นั่น ประตูตึกเหนือล็อกด้วยรหัส หนึ่งสามสี่ห้า อย่าลืมกดปุ่ม Enter ด้วย ตามที่ผู้อำนวยการลีสั่ง ทำตามที่ผู้อำนวยการลีสั่งเถอะ แต่ห้ามทำลายเครื่องดนตรี แต่ห้ามทำพวกเครื่องดนตรีตกล่ะ พวกมันแพงมากๆ และฉันจะไปตรวจสอบดูอีกทีว่าสภาพหลังการขนย้ายเป็นยังไง เพราะฉะนั้นระวังระวังด้วยนะ คอมพิวเตอร์ของฉันพังแล้ว เฮ้คุณแบงค์ คอมพิวเตอร์ของฉันติดไวรัสอีกแล้ว ฉันลองพยายามจัดการมันด้วยตัวเองแล้ว แต่ไม่รู้ว่าต้องทำยังไงบ้าง คอมพิวเตอร์เครื่องนี้สำคัญสำหรับงานของฉัน โชคดีที่ฉันมีคอมพิวเตอร์อีกเครื่องหนึ่งอยู่ที่ออฟฟิศของฉัน ที่ที่เก็บคะแนนสอบไว้ ก็เลยยังไม่มีปัญหาอะไร ยังไงก็ตาม ได้โปรดซ่อมมันให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ด้วย เมื่อทำเสร็จแล้วกรุณาโทรบอกฉันด้วยขอบคุณล่วงหน้า พฤติกรรมแปลกๆ เพื่อนของฉันเซโฮทำตัวแปลกๆตั้งแต่วันที่พวกเราเจอขลุ่ยเรคคอร์เดอร์เก่าและขึ้นสนิมนั้น เขาเอาแต่บอกว่ามันเป็นวัตถุที่เจ๋งมาก แต่ฉันไม่สนใจหรอก หลังจากนั้น เขาดูสภาพแย่มาก เหมือนนอนไม่ค่อยหลับเลย เขาดูร้อนรนตอนที่ฉันเจอหน้า เขาเจอหน้าฉัน ไม่รู้ทำไมถึงเป็นแบบนี้นะ แต่คงไม่ใช่ว่าเขาคิดว่าฉันจะทำอะไรกับขลุ่ยของเขาหรอกนะ หยุดย้ำปีศาจ ฉันรู้ว่าเซโย เซโย พยายามที่จะทำอะไร เขาไม่ใช่เพื่อนคนเดิมที่ฉันรู้จักอีกต่อไปแล้ว บางสิ่งที่ชั่วร้ายกำลังกัดกินเขาอยู่ ฉันเป็นคนเดียวที่จะหยุดเขาได้ก่อนที่มันจะสายเกินไป ความหิวโหยไม่มีที่สิ้นสุด ฉันไม่รู้ว่าทำไมฉันรู้สึกหิวโหยมากๆมาหลายวันแล้ว ฉันก็ไม่ได้ออกกำลังกายมากกว่าปกติ แต่ท้องฉันร้องไม่หยุดเลย เหมือนกำลังอ้อนวอนขอให้ได้กินอะไรสักอย่าง ฉันก็เลยฝากให้เจ้าพวกนั้นเอาขนมปังพิซซ่าของโปรดมาให้ แต่เมื่อฉันกินเข้าไปแล้ว ราวกับว่ามันไม่เคยตกถึงกระเพาะฉันเลย ยังคงหิวเหมือนเดิม ที่แปลกที่สุดคือมันเกิดขึ้นเฉพาะที่โรงเรียนนี้เท่านั้น รายงานของเซยอน ผี โศกนาฏกรรม โศกนาฏกรรมที่แสนเศร้าและน่าสะเทือนขวัญที่เกิดขึ้นในโรงเรียน มัธยมศึกษาเซวา ก่อกำเนิดเป็นวิญญาณเหล่านี้ พวกมันเรียกโรงเรียนเหล่านี้ว่าบ้านของพวกมัน และตัวที่มีพลังกำลังแกร่งกล้าที่สุดจะสามารถควบคุมโครงสร้างของ The Coma ได้ ตามการค้นคว้าของฉัน ตัวที่แข็งแรงที่สุดจะมีพลังในการทรจิต มีคำสาปและสร้างภาพมายาที่น่าสยดสยองได้ พวกมันจะติดอยู่กับเหตุการณ์ที่ผิดปกติในอดีต และทำกิจวัตรประจำวันของพวกมัน ดังนั้น กรุณาหลีกเลี่ยงให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ รายงานของเซยอน เชด พวกผีส่วนใหญ่มักจะเชื่อกันว่าโลกของพวกเขาเป็นส่วนหนึ่ง ของโลกแห่งความเป็นจริง ดังนั้น เช่นตำนานของซิซิฟัด พวกเขาถูกกำหนดให้ทำเรื่องไร้ค่าซ้ำไปซ้ำมา มีแต่วิญญาณบางตนที่แข็งแกร่ง และเริ่มรู้ตัวในสิ่งที่ทำลงไป ก็จะสามารถแหกกฎนี้ได้ และเจ้าพวกนี้แหละเป็นตัวอันตรายมาก ยังมีความปรารถนาอันแรงกล้าที่จะข้ามไปยังมิติที่แท้จริง พวกเราเรียกวิญญาณเหล่านี้ว่าเฉด รายงานของเซยอน หุ่นเชิด หุ่นเชิดไม่ได้ผีจริงๆ พวกคือร่างเทียมที่สุกสร้างขึ้นมาโดยเฉด เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับพวกมัน การมีตัวตนอยู่ในเดอะโคม่าเป็นเรื่องที่ปกติธรรมชาติ พวกเขาจึงไร้เสถียรภาพอย่างมาก ไม่ต้องกลัวว่าพวกเขาจะฆ่ามาฆ่าหรือมาทำอะไรเรา แต่ก็เพราะการแจ้งเตือนที่ดีว่าอาจจะมีเดอะเชดอยู่ใกล้ๆก็ได้ การค้นคว้าของฉัน พวกมันถูกสร้างขึ้นจากการจำลองภาพ ไม่เหมือนกับตุ๊กตาวูดูนะ แต่เหมือนกระจกที่สะท้อนตัวตนจากโลกแห่งความจริง รายงานของเซยอน The Coma The Coma มีทักษะพิเศษที่คล้ายเงาที่สะท้อนจากอีกขั้วจากโลกแห่งการตื่น มีวิธีการเข้าสถานที่นี้มากมาย แต่ละวิธีก็อันตรายทั้งนั้น บางคนได้รับประสบการณ์ บางคนได้สัมผัสประสบการณ์ของ The Coma เพียงไม่กี่ชั่วโมง บางคนที่โชคร้ายอาจจะติดอยู่ที่นี่นับสิบปี ซึ่งสามารถพบเห็นพวกเขาล่องลอยไปมาอย่างไร้จุดหมายใน The Coma ได้ นักล่าผีตั้งชื่อสถานที่นี้ว่าโคม่า เปรียบเหมือนอาการของผู้ที่ติดอยู่ในดินแดนแห่งความฝันนี้ บันทึกเก่าการเข้า The Coma การเข้า The Coma เปรียบเสมือนการได้พบกับฝันร้ายอยู่ ขึ้นอยู่กับสภาวะจิตของแต่ละคน ขณะที่หลับสามารถเดินทางมายังดินแดนแห่งนี้ได้ และจะลืมไปทันทีเมื่อตื่นขึ้น อย่างไรก็ตาม มันมีความเป็นไปได้เช่นกันที่จะติดอยู่ที่นี่ตลอดไป และส่งผลให้ในโลกแห่งการตื่นอยู่ในตกอยู่ในสภาวะโคม่าได้ บันทึกเก่าเครื่องรางหนึ่ง เครื่องรางมีพลังมหาศาลในการเชื่อมต่อกับ The Coma การที่มันการมีมันเป็นเจ้าของเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดที่จะเดินทางมาที่ The Coma และจะไปไหนมาไหนก็ได้ ถ้าเครื่องรางอย่างเช่นที่ฉันมีนี่ เชื่อมต่อกับสถานที่ที่เคยเกิดโศกนาฏกรรมที่โหดร้ายขึ้นแล้วก็พลังของมันจะแข็งแกร่งขึ้น บันทึกเก่าเครื่องรางสอง เครื่องแรงแต่เครื่องรางแต่ละชิ้นมีแรงโน้มถ่วงของมันเอง เปรียบเสมือนกับสมอเรือที่ดึงเจ้าของลงไปสู่ The Coma คล้ายๆกับโลกที่มีแรงดึงดูด เครื่องรางเหล่านี้ใช้น้ำหนักของมันเป็นตัวกำหนด แรงดึงดูดลงสู่ The Coma ถ้าเครื่องรางอยู่ในสภาพไม่สมบูรณ์ เหมือนกับตอนที่มาที่นี่ จะเกิดการจะออกจาก The Coma จะกลายเป็นเรื่องยากทันที แรงโน้มถ่วงจะไม่เพียงพอ บันทึกเก่าเครื่องรางสาม เครื่องรางแต่ละชิ้นมีทั้งรูปแบบที่เป็นกายภาพและลักษณะทางวิญญาณ เครื่องรางที่ถูกนำมาใน The Coma ปกติแล้วจะอยู่ในรูปของกายภาพ แต่ในตอนที่อยู่ใน The Coma แล้ว มันจะกลายเป็นลักษณะทางจิตวิญญาณ บางครั้งเครื่องรางที่มีพลังมหาศาล สามารถมอบบางอย่างให้กับเจ้าของเครื่องรางนั้นได้ ใช่แล้วล่ะ พลังที่จะทำให้เจ้าของเครื่องรางทำอะไรก็ได้ บันทึกเก่าออกจาก The Coma หนึ่ง ถ้าเสถียรภาพของเครื่องรางเปลี่ยนไปอย่างเช่นเกิดการแตกหัก อาจจะมีแรงดึงดูดมหาศาลให้เข้ามาสู่ The Coma แต่ตรงกันข้ามจะไม่สามารถกลับออกไปสู่โลกเดิมได้ การจะออกจาก The Coma ได้จำเป็นต้องมีเครื่องรางที่อยู่ในรูปแบบสมบูรณ์เท่านั้น เจ้าของเครื่องรางไม่สามารถจะถูกช่วยเหลือได้จากโลกภายนอกไม่ว่าจะในกรณีใดๆ ทั้งเสียงหรือแม้แต่การสัมผัสในกรณีที่แย่ที่สุด คนคนนั้นจะถูกตัดขาดจากโลกแห่งความเป็นจริงตลอดไปเลยก็ได้ บันทึกเก่าออกจาก The Coma สอง คนที่ต้องการจะออกจาก The Coma จะต้องกลับไปยังที่ที่แต่ละคนเข้ามา ซึ่งเป็นสถานที่ที่มีพลัง The Coma จะอ่อนที่สุด จะทำให้สามารถหลบหนีออกไปได้ เมื่อไหร่ที่ฉันได้เครื่องรางครบสมบูรณ์ ฉันจะได้เป็นอิสระสักที บันทึกเก่า The Shade ฉันพบขุย recorder เก่าขึ้นสนิมที่เชื่อมโยงกับเรื่องราวเก่าๆที่ฉันเคยได้ยินมา เหยื่อที่เป็นเจ้าของมันจะกลายเป็นผีที่ทรงพลังที่สุดใน The Coma ของโรงเรียนเซวาแห่งนี้ The Shade ตอนนี้เธออันตรายมากเกินกว่าที่ฉันจะควบคุมได้แล้ว ฉันเคยกักขังเธอได้ แต่โชคร้ายที่เธอได้เครื่องรางของเธอกลับคืนมา จะกำจัดเธอได้ไหมนะ บันทึกเก่าเครื่องรางของฉัน ที่คอของฉัน ของเก่าจากร่างทรงสาว เป็นจุดเริ่มต้นในการเดินทางทั้งหมดนี้ มันทำให้จิตใจของฉันเข้มแข็ง และป้องกันการโจมตีจาก The Shade ได้ ถ้าขาดมันไปแล้วก็ ฉันคงถูกฆ่าแน่ หรือไม่ก็ตกอยู่ในการควบคุมของเจ้าปีศาจตัวนี้แน่ๆ โอเคค่ะ ก็อันนี้ก็เป็นเอ่อเอกสารทั้งหมดในเกม The Coma นะคะ ยังขาดอีกอันนึงเนาะ เดี๋ยวเราจะไปตามหาแล้วก็จะเอาแปะไว้ท้ายคลิปกัน โอเคค่ะ วันนี้ไปแล้วค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ